สาย Type C นะครับมันมีหลายชนิดมากๆเลย เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าสาย Type C ประเภทนี้ใช้กับอะไรและประเภทนี้ใช้กับอะไร ประเภทไหนนะครับที่ใช้สำหรับ mirror จอของรถ XPENG วันนี้มีคำตอบให้ครับ สำหรับสาย Type C นะครับ To Type C ที่เราเนี่ยจะได้รับหลังจากที่เราซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับมันจะเป็นสายลักษณะแบบนี้นะครับ Type C to Type C สายประเภทนี้จะเป็นสายที่ใช้สำหรับ 1. ชาร์จนะครับและ 2. ส่งข้อมูลเท่านั้นนะครับ ซึ่งสายแต่ละสายมีหลายประเภทมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสาย PD ที่มีวัตต์แตกต่างกันนะครับ สายทั่วไปก็อยู่ประมาณ 20 วัตต์ 45 วัตต์ 60 วัตต์ และ 100 วัตต์นะครับ เราก็จะต้องมีการเลือกซื้อเพื่อให้ถูกประเภทของตัวรถนะครับ ส่วนสายที่จะใช้ ในตัวรถ XPENG เนี่ยลักษณะของสายนะครับจะเป็นสายที่เป็น VGA นะครับสาย VGA หรือ Capture Card นะครับคือสายที่ใช้ในรถนะครับหรือการส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะครับหรือโทรศัพท์มือถือที่รองรับ Type C นะครับ สายตัวนี้จะเป็นลักษณะ VGA นะครับการส่งสัญญาณจาก Type C ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เข้ามาแปลงสัญญาณ แล้วก็เสียบกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานไม่ว่าจะเป็น โน้ตบุ๊กนะครับ แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถใช้งานตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเท่าที่เคยใช้งานมาตัวนี้จะใช้งานง่ายที่สุดนะครับ
ตัวนี้เราก็จะมาใช้ Type C ที่ช่องนี้
แทนนะครับ ในการส่งสัญญาณ ตัวภาพนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัว Type C ตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับอุปกรณ์เพื่อเปิดการใช้งานนะครับ หลังจากที่เสียบ ตัวจอมีการเด้งนะครับ หลังจากนั้นเวลาที่เราจะเข้าดูหนังนะครับ หรือเราจะทำ อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการนำภาพ present ขึ้นหน้าจอนะครับ ก็สามารถทำได้ ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ G6 นะครับ X9 สามารถที่จะต่อไปจอด้านหลังได้เลยนะครับ ซึ่งสาย Capture Card ตัวนี้ที่แนะนำนะครับ จากที่ใช้งานมามันใช้งานง่ายมากๆนะครับ แค่เสียบอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมีสายอื่นๆ เพิ่มเติม ผู้ใช้งานนะครับมีหลายท่านที่ใช้ Android นะครับหรือว่าตัว Samsung เนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ภาพมันไม่ส่ง อันเนี้ยปิด Samsung DeX ซะก่อนนะครับ มันจะได้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราลูดปิดตัว Samsung DeX ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ เราก็ลูดที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้จะมีแผง เราลูดลงมาอีกนะครับ มันจะมีคำว่า DeX ไร้สายแบบนี้นะครับ เรากดปิดไปเลยนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้งาน